สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ องครักษ์ถูกจิตใจที่ซื่อตรงเที่ยงธรรมของชาวบ้านทำให้หวั่นไหวแต่มิกล้ากระทำโดยพลการ จึงได้แต่ส่งคนไปรายงานเบื้องบน หัวเสงเจขอบตาแดงก่ำลำคอตีบตัน ความรู้สึกบางอย่างประดังประเดเข้ามาในใจ จนถึงยามเนี้ยถึงตระหนักได้ว่า เขากำลังทำอะไรอยู่ แล้วนำความเปลี่ยนแปลงเช่นใดมาสู่แผ่นดินนี้ หากคู่หยินไม่เตือนสติ บางทีเขาอาจใช้เวลาห้าปีสิบปี หรือแม้แต่ใช้เวลานานมาก จึงค่อยเข้าใจความแข็งแกร่งจากแรงสนับสนุน หรือแรงต่อต้านจากราษฎร และเข้าใจความคิดเห็นอันยิ่งใหญ่ของราษฎร หากต้องการสร้างความเจริญให้แว่นแคว้น จะต้องปลอบขวัญราษฎรก่อน ราษฎรมีจิตใจดีงามก็จะทำให้เรื่องอยุติธรรมบนแผ่นดินหมดไป หากราษฎรมีจิตใจชั่วร้าย ก็จะทำให้บ้านเมืองล่มสลายและครอบครัวแตกแยก ญาติสนิทมิตรสหายตายจาก การที่เราให้ราษฎรแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ และปฏิรูปกฎหมายใหม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เจ้าดูพวกเขา มีกลิ่นอายความชั่วร้ายและความสิ้นหวัง ที่เกิดจากภัยสงครามหรือไม่ มีความรู้สึกกระด้างเฉยชา และจิตใจห่อเหี่ยว จากการตกระกำลำบาก และเร่ร่อนไร้ที่อยู่อาศัยหรือไม่ ท่านราชครูแสดงออกถึงความจงรักภักดี ความถูกต้อง เรายึดถือเป็นแบบอย่าง และปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่าง หากเป็นอย่างที่ฮูหยินพูดไว้ ไม่เกินห้าปี ต้าเว่ยจะต้องเจริญรุ่งเรือง และภายในสิบปีก็จะสามารถรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นได้ คำพูดของฮูหยินไม่ผิดเป็นแน่ ฮั่วเซิงเจ๋อชี้ไปยังราษฎร ที่กระตือรือร้นและเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น รู้สึกภูมิใจยิ่ง ฉินหลิงอิ่นพยักหน้าเห็นด้วย ในใจกลับถอนหายใจ ยามเนี้ยทุกถ้อยคำที่ออกจากปากของฮ่องเต้ ฮูหยินพูดว่า ฮูหยินพูดว่า แท้จริงได้กลายเป็นสามีที่กลัวภรรยาไปแล้ว ซ้ำยังรู้สึกมีความสุข และยิ่งถลำลึกขึ้นเรื่อยๆ เห็นความกระตือรือร้นของราษฎร เจ้าหลู่ลี่กลับรู้สึกอีกอย่าง ราวกับตกลงไปในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากแล้วจมน้ำตาย นี่เป็นบาปกรรมที่ตระกูลเย่ได้กระทำไว้เช่นนั้นหรือ หากเรื่องราวยิ่งเลยเถิด จุดจบจะเป็นอย่างไร ตระกูลเย่จบสิ้นแล้ว เย่เจิ้นจะเป็นอย่างไร จวนโหจะหลบเลี่ยงไม่ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องได้หรือไม่ ระหว่างคิดสับสนวุ่นวาย มีชายวัยกลางคนสวมชุดขุนนางคนหนึ่ง วิ่งออกมาจากด้านในประตูเฉียนเต๋ออย่างรีบร้อน แล้วกล่าวปฏิเสธข้อเสนอแนะของชาวบ้าน ที่จะรับโทษแทนอย่างเด็ดขาด และให้องครักษ์ปฏิบัติตามกฎระเบียบ แต่กำชับให้พวกเขาลงมือเบาๆ แต่ต้องตีให้เกิดเสียงดัง ดังนั้นพวกเขาจึงได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย หลังจากลงทัณฑ์หนึ่งร้อยทีแล้ว อย่าว่าแต่ผู้ใหญ่สองคนเลย แม้แต่เด็กชายคนนั้นยังสามารถลุกขึ้นมากล่าวขอบคุณได้อย่างกระฉับกระเฉง ตอนแรกชาวบ้านยังเครียดแค้นว่าไม่เป็นธรรม แต่เมื่อเห็นเบื้องหลังถึงตระหนักได้ กล่าวชมเชยไม่หยุด คนผู้นี้เป็นใครไม่ทำลายกฎระเบียบ ยังลอบมีเมตตาธรรม ละเอียดรอบคอบไร้ช่องโหว่ นับเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่ง ชินลิงอิ่นกล่าวชม แววตาทอประกาย คนผู้นี้ชื่อว่าโจเลอร์คัง เป็นศิษย์เอกของกวนฉีกวง เพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่ในสำนักมหาเสนาบดี หัวเสิงเจ๋อมองคนผู้นั้นอย่างลึกซึ้งแวบหนึ่ง โบกมือเอ่ยว่ากลับวัง ขณะเดินก็เกิดความคิดมากมาย คาดไม่ถึงว่าแม้แต่การปักเย็บสองด้าน เย่เจิ้นก็ใช้วิธีการที่เหี้ยมโหดแย่งชิงมา เบื้องหลังของการช่วยชีวิตในปีนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ เพราะสตรีผู้นี้ทำให้เขาสูญเสียพี่น้องที่จริงใจซื่อสัตย์ต่อกันไป ทำให้เขาสูญเสียคนที่สมควรจะเป็นฮองเฮาของเขา ยิ่งกว่านั้นยังทำให้เขาพลาดโอกาสจะได้หลอมรวมกับจิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งที่สามารถเดินเข้ามาสถิตอยู่ในส่วนลึกของหัวใจของเขาได้ ความสูญเสีย ความอยุติธรรม ความโกรธแค้นของเขาสมควรจะไปฟ้องร้องผู้ใด ในใจของฮั่วเซิงเจ๋อราวกับมีไฟแผดเผา เดินได้ครึ่งทางก็เอ่ยอย่างฉุนเฉียวว่า ไปคุกหลวง เราจะไปสอบสวน เย่เฉียนยงด้วยตนเอง ชินหลิงอิ่นลอบเห็นใจเย่เฉียนยงเงียบๆ เจ้าหลู่ลี่มิกล้าตามไป ยืนอยู่ข้างถนนคู่หนึ่ง ก่อนเดินจากไปอย่างงุนงง จู่ๆก็รู้สึกว่าจมูกเย็นเล็กน้อย เงยหน้าขึ้นมองก็พบว่าฝนตกแล้ว ท่ามกลางหยาดพิรุณที่โปรยไป ได้นำความเหน็บหนาวที่ยากจะทานทน ในช่วงต้นวสันตฤดูมาด้วย หากตากฝนนานก็เกรงว่าจะเจ็บป่วย แต่ก็ทำให้สมองของเขาปลอดโปร่ง นึกขึ้นได้ว่าหลิวซื่อพาบุตรชายบุตรสาวของเขาไปคุกเข่า เพื่อขอพระราชทานอภัยโทษอยู่ที่หน้าประตูวัง จึงรีบวิ่งไปที่ประตูวังทางด้านทิศเหนือทันที ขณะเดียวกัน ก่อนที่ฝนตก กวนซูอี้นั้นเดินทางกลับถึงบ้านเดิมแล้ว ถอดงอบออกเปลี่ยนชุดลำลองแล้ว ถึงค่อยเข้ามาคำนับท่านปู่และบิดามารดาในห้องโถง จงซื่อยืนรออยู่ที่ระเบียงอย่างเป็นกังวล สีหน้าฉายความลังเลอยากจะพูดอะไรบางอย่าง กวนฉีกวงกับกวนอิ่นฉีกลับมีสีหน้าปกติ สั่งให้บ่าวรับใช้เตรียมอาหารและสุรา ก่อนนั่งลงกินข้าวพร้อมหน้ากัน ก่อนหน้านี้ เจ้าหลูลี่ไปหาเรื่องเจ้าหรือ กวนอิ่นฉีที่ได้รับสัญญาณจากกวนฉีกวงเปิดปากถาม แค่คนไร้ประโยชน์คนหนึ่งเท่านั้น ก่อเรื่องใดไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ กวนซูอี้ลินสุราให้ท่านปู่ วางคิ้วสงบนิ่งเรียบเฉย กวนอิ่นฉีพยักหน้าหัวเราะเบาๆ ดี บุตรีของข้า ช่างเป็นสตรีที่ไม่เป็นรองบุรุษจริงๆ เหตุผลที่ให้บุตรสาวแต่งงานเข้าตระกูลที่มีฐานะสูงกว่า และแต่งภรรยาที่มีฐานะต่ำต้อยกว่า อย่างที่หนึ่งคือเพิ่มทรัพย์สิน อย่างที่สองคือแสดงถึงความเป็นใหญ่ของบุรุษ ทรัพย์สินของตระกูลกวนของข้าก็คือ ความหยิ่งในศักดิ์ศรีและจิตใจที่ซื่อสัตย์จงรักภักดี บุตรีตระกูลกวนของข้าไม่มีเรื่องให้ละอายแก่ใจ เปิดเผยตรงไปตรงมา ไม่จำเป็นต้องฝืนกล้ำกลืนความไม่เป็นธรรม และความอัปยศอดสู ก่อนหน้านี้จวนเจิ้นเป่ยโห ไม่ใช่บอกว่าพวกเราตระกูลกวน อาศัยพวกเขาเพื่อยกฐานะของตนเองหรอกหรือ เช่นนั้นพ่อก็จะกดข่มเขา ดูสิว่าใครจะมีฐานะสูงกว่าใคร เช่นนี้ก็กลายเป็นว่าสตรีเป็นใหญ่แล้ว เมื่อได้ยินวาจานี้ กวนซูอี้ก็หัวเราะพรวดออกมา จงซื่อกับถอนหายใจส่ายหน้า จงซื่อเห็นพ่อสามีและสามีไม่ได้สนใจใยดีเรื่องที่ตระกูลเย่ถูกยึดทรัพย์ สำยังกุเรื่องภรรยาเป็นใหญ่ขึ้นมา และกำลังเลี้ยงบุตรสาวให้เหมือนบุตรชาย จึงอดกล่าวอย่างร้อนใจไม่ได้ว่า อี้อี้เจ้าอย่าไปฟัง ท่านพ่อเจ้าพูดจาเหลวไหล ภรรยาเป็นใหญ่ ภรรยาไม่เป็นใหญ่อะไรกัน ประเดี๋ยวผู้อื่นจะหัวเราะเยาะเอา หากสตรีสูญเสียความรักจากสามี จะต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เขาไม่ให้เจ้ามีทายาท และยังไม่ยอมปกป้องเจ้า มิหนำซ้ำบุตรชายบุตรสาวยังมองเจ้าเป็นศัตรู และตีตัวออกห่าง เท่ากับเหยียบย่ำเจ้า วันหน้าแก่ตัวแล้วเจ้ามิอาจพึ่งพาสามี และมิอาจพึ่งพาบุตรชายบุตรสาวได้ แล้วจะใช้ชีวิตอย่างไร ยิ่งกว่านั้น เจ้าหวังสู่ก็ต้องได้รับสืบทอดบรรดาศักดิ์ เมื่อรอให้เขาเป็นคนดูแลจวนโห ก็จะสามารถจัดการเจ้าได้อย่างกำเริบเสิบสาน ดังนั้นก็ไม่สมควรก่อเรื่องจนเลยเถิดถึงขั้นนี้ ทางที่ดีคิดหาวิธีคลี่คลายสถานการณ์ กระชับความสัมพันธ์เถิด กวนฉีกวงขมวดคิ้วแน่น เห็นได้ชัดว่าไม่พอใจถ้อยคำของลูกสะใภ้ กวนอิ่นฉีก็เช่นกัน ข้าวไม่กิน สุราไม่ดื่ม ตบโต๊ะแล้วตวาดว่า ความเห็นโง่ๆของสตรีออกเรือนแล้ว อย่ามาสั่งสอนบุตรชายของข้าให้เสียคน อะไรคือความเห็นโง่ๆของสตรีที่ออกเรือนแล้ว อะไรคือสั่งสอนให้บุตรชายของข้าเสียคน ท่านกับท่านพ่อลืมเพศของอี้อี้ไปแล้วหรือ นางเป็นบุตรสาวไม่ใช่บุตรชาย จงซื่อตำหนิในใจ แต่ก็ไม่ได้โต้เถียงสามีต่อหน้าบุตรสาว ขณะที่กวนซูอี้กำลังจะกล่าวปลอบท่านแม่สักสองสามประโยค กลับได้ยินท่านพ่อกล่าวเสียงเย็นชาว่า หากสตรีอยากจะยืนหยัดอยู่ในเรือนหลังได้ อย่างที่หนึ่งต้องเป็นที่โปรดปราน อย่างที่สองพึ่งพาตระกูลเดิม หรือพูดอีกในหนึ่งคืออำนาจและฐานะ บุรุษในใต้หล้านี้นอกจากผู้ที่บ่มเพาะอุปนิสัยที่ดีและมีคุณธรรมสูงส่งอย่างแท้จริงแล้ว มีใครบ้างที่ไม่ใช่ตอนเช้ารับใช้รัฐฉิน ตอนเย็นรับใช้รัฐชู สองจิตสองใจ แม้วันนี้จะได้รับความรักไม่กี่ส่วน แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าจะสามารถประคับประคองไว้ได้นานเพียงใด ฝากความหวังในการมีชีวิตอยู่ไว้ที่ผู้อื่น มิสู้ยืนด้วยลำแข้งของตนเอง หากทำตามที่เจ้าบอก เพื่อจะได้มีที่พักพิงในวันหน้า ลูกข้าจะต้องเป็นฝ่ายยอมจวนโหกับตระกูลเย่ทุกอย่าง พวกเขาต้องการรับอนุ พวกเราก็มิอาจคัดค้าน พวกเขาต้องการให้อนุเป็นฮูหยิน พวกเราก็ได้แต่อดทนอดกลั้น หากวันหน้าอนุผู้นั้นให้กำเนิดบุตรชาย ก็จะทะเยอทะยานมากขึ้น และคิดอยากเป็นฮูหยินเจิ้นเป่ยโหอย่างถูกต้อง และหากทำตามคำพูดเจ้า ลูกข้าก็ต้องเป็นฝ่ายถอยให้ และให้ลูกเลี้ยงชายหญิงคู่นั้น เป็นคนเลี้ยงดูจนแก่เฒ่าเช่นนั้นหรือ กวนอิ่นฉียิ่งพูดยิ่งโมโห เอ่ยถามว่า เจ้าอยากให้ลูกข้ายืมจมูกคนอื่นหายใจ กล้ำกลืนความอัปยศและความไม่เป็นธรรมไปชั่วชีวิต หรืออยากเห็นนางเชิดหน้ายืดอก และทำตัวสง่าผ่าเผย ตั้งแต่เชิดหน้ายืดอกสง่าผ่าเผย และถูกบีบบังคับให้ตอบคำถาม จงซื่อก็อึ้งจนพูดอันใดไม่ออก อดหันไปมองบุตรีด้วยสีหน้าระอายไม่ได้ กวนซูอี้ส่ายหน้ายิ้มน้อยๆ บ่งบอกว่าไม่เป็นไร กวนฉีกวงวางจอกสุราลง แล้วกล่าวเนิบนาบว่า ข้าเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง และไม่ถนัดเข้าสังคม จึงถูกผู้อื่นเข้าใจผิดอยู่บ่อยครั้ง และหนทางเดินมักจะพบอุปสรรค ทว่าข้าก็ไม่เคยเดินอ้อม แม้ทางข้างหน้าจะมีหินก้อนใหญ่ ข้าก็จะย้ายหินก้อนใหญ่ออกไป ทางข้างหน้ามีกำแพงข้าก็จะพุ่งชนกำแพง แต่หากเกิดตายกลางทางก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล นี่คือวิธีการทำงานของตระกูลกวนของข้า <laughs> โอ้ยตายแล้วขอโทษค่ะเพื่อนๆขำอ่ะตระกูลกวนมีแต่ทางตรงนะเพื่อนๆถ้าเจอหินนะก็จะเอาหินออกถ้าเจอกำแพงจะทะลุกำแพงนะคะเรียกได้ว่าโคตรจะตรงเลยค่ะเอาใหม่นะคะแต่หากเกิดตายกลางทางเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลนี่คือวิธีการทำงานของตระกูลกวนของข้า ซื่อตรงจงรักภักดีมีเมตตามีคุณธรรมบุญคุณตอบแทนด้วยบุญคุณเขี้ยวเล็บตอบแทนด้วยเขี้ยวเล็บสำหรับคนที่มีเมตตาธรรมและคุณธรรมพวกเราพูดคุยกับเขาด้วยเมตตาธรรมและคุณธรรมส่วนคนชั่วช้าประจบสอพอและกลุ่มอำนาจพวกเราก็คุยด้วยอำนาจตระกูลเย่ไร้เมตตาธรรมไร้คุณธรรมกระทำการล้ำเส้นและรวบอำนาจแม้เจ้ามีบุญคุณต่อเขาค้ำหัวคิดว่าพวกเขาจะหาวิธีตอบแทนหรือ นับเป็นความคิดที่เพ้อเจ้อมิสู้คิดว่าพวกเขาเป็นก้อนหินเพื่อเหยียบข้ามหรือเป็นกำแพงที่ต้องใช้กำลังทั้งหมดเพื่อทลายทำให้พวกเขามิอาจขวางทางเจ้าได้เมื่อถึงยามนั้นเจ้ามองพวกเขาอีกครั้งพวกเขาก็เป็นได้เพียงมดแมลงไม่กี่ตัวที่ร้องเอะอะโวยวายเท่านั้นมิอาจขัดขวางอะไรได้จงซื่อกระอึกกระอักกล่าวว่า แต่ดีร้ายอย่างไรอี้อี้นั้นยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในจวนโห กวนฉีกวงกล่าวเสียงเรียบว่าไม่มีจวนโหแล้วแม้ข้าไม่ได้ร้องเรียนเจิ้นเป่ยโหแต่ขอเพียงฮ่องเต้ทรงตรวจสอบอย่างเคร่งครัดเขาก็หนีการลงทัณฑ์ไม่พ้น ชีวิตของคนหลายร้อยคนไม่ใช่เรื่องเล็กถูกถอดบรรณาศักดิ์นับเป็นโทษสถานเบาแต่เพราะเห็นแก่หน้าข้ากับอินฉีตราตั้งขั้นหนึ่งของอี้อี้ยังสามารถรักษาเอาไว้ได้ วันหน้าตระกูลเจ้าจะสามารถกลับมารุ่งเรืองได้หรือไม่ก็ยังต้องดูว่าอี้อี้จะจัดการอย่างไรพูดถึงตรงนี้ผู้เฒ่าก็ลูบศีรษะของหลานสาวพลางกำชับอย่างรอบคอบหากตระกูลเจ้าสามารถคิดได้แล้วปฏิบัติกับเจ้าอย่างดีเจ้าก็ปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความจริงใจ ถ้าทำไม่ได้ก็ยังมียศศักดิ์และปู่กับท่านพ่อของเจ้าคอยหนุนหลังเจ้ายังต้องกลัวใครอีกตระกูลเย่กับตระกูลเจ้าหมดสิ้นอำนาจแล้วเจ้ายังไม่หมดอำนาจเดิมทีคนพวกนั้นสมควรจะยืมจมูกของเจ้าหายใจถึงจะถูกต้อง จงซื่อไม่มีอะไรจะพูดอีกได้แต่ก้มหน้าคีบอาหารให้บุตรี เมื่อนึกถึงความไม่เป็นธรรมและความอัปยศอดสูในชาติก่อนแล้วเอามาเทียบกับความสุขในชาตินี้แล้ว กวนสู่อี้ถึงกับน้ำตาซึมด้วยความซาบซึ้งใจ ชาติก่อนนางปกป้องคนในครอบครัวอย่างสุดใจ ชาตินี้เป็นพวกเขาปกป้องนางอย่างไม่ท้อถอย หรือนี่คือการทำอย่างไรก็ได้ผลเช่นนั้น ทำดีได้ดีเช่นนั้นหรือ ท่านปู่ ท่านพ่อ ท่านแม่ พวกท่านได้ปูเส้นทางไว้ใต้เท้าของลูกแล้ว ชาตินี้หากลูกยังมิอาจมีชีวิตที่ดีได้ ก็เสียทีที่สิบกว่าปีมานี้ พวกท่านได้สั่งสอนอบรมลูกแล้ว ลูกเลือกเส้นทางตรงไปตรงมา พวกเขาปฏิบัติต่อลูกอย่างไร ลูกก็จะปฏิบัติต่อพวกเขาเช่นนั้น จะไม่ยอมให้ตนเองเสียเปรียบเป็นแน่เจ้าค่ะ และยิ่งไม่ยอมให้ชื่อเสียงของตระกูลกวนแปดเปื้อนเด็ดขาด จะได้รับความโปรดปรานหรือไม่ไม่สำคัญ ตราบใดที่ลูกพึงใจก็พอแล้วเจ้าค่ะ ลูกข้าสามารถคิดได้เช่นนี้ก็ดีแล้ว กินข้าว อย่าให้คนไม่ดีเหล่านั้นมากวนใจ แล้วทำลายบรรยากาศที่พวกเราได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย กวนอิ่นฉีหัวเราะเสียงดัง ยกจอกสุราขึ้นดื่ม แล้วกล่าวเหมือนไม่ใส่ใจว่า จริงสิลูกพ่อ เจ้ายังมีเสียงเฉียไห่อยู่อีกหรือไม่ เจ้าก็รู้ว่าท่านปู่ของเจ้าพูดไม่ค่อยเก่ง ทุกวันหากมีกิจให้รายงาน ก็จะต้องเขียนฎีกาถวาย และต้องเขียนแก้หลายครั้ง รวมถึงคัดลอกด้วย จึงใช้กระดาษหมดอย่างรวดเร็ว ถ้าเจ้ายังมีเหลืออีกมากก็เอามาให้ท่านปู่อีกหลายปึกเถิด กวนสูอี้หัวเราะ ไม่กี่วันก่อนได้มอบให้หลี่ซื่อของจวนเจิ้นซีโหไปปึกหนึ่ง ลูกยังเหลืออีกสองปึก อีกประเดี๋ยวจะให้หมิงหลันนั้นนำมาให้เจ้าค่ะ หลี่ซื่อหรือ ฮูหยินของเรือนใหญ่ของจวนเจิ้นซีโหหรือ กวนอิ่นฉีกล่าวเสียงทุ้มว่า นางมีนิสัยตรงไปตรงมาน่าคบหา เจ้าไม่ค่อยคุ้นเคยกับสตรีชนชั้นสูงในเหยียนจริง เช่นนั้นก็ไปมาหาสู่นางบ่อยๆ ในเมื่อเจ้าเหลือเพียงสองปึกก็เก็บไว้ปึกหนึ่งเถิด วันหน้าค่อยหาเวลาทำให้มากๆ แล้วค่อยเอามาให้พวกเรา กวนซูอี้พูดว่าได้ติดกัน แล้วโน้มน้าวให้ท่านพ่อและท่านปู่ดื่มสุรา ภายในจวนราชคูปองดองและมีความสุข จวนตระกูลเย่ที่ประตูวังทางด้านทิศเหนือกลับประสบกับความยากลำบาก เจ็บปวดจนพูดไม่ออก พวกเขาเพิ่งคุกเข่าได้ไม่นานฝนก็ตกลงมา ตอนแรกยังตกลงมาเล็กน้อย แต่หลังจากนั้นก็กระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย เมื่อเสื้อผ้าเปียกก็รู้สึกหนาวยิ่งนัก ความหนาวบาดลึกถึงไขกระดูก ท่านแม่ พวกเรายังต้องคุกเข่าต่อหรือไม่เจ้าคะ สะใภ้ใหญ่กระซิบถามข้างหูหลิวซื่อ คุกเข่าสิ ทำไมจะไม่คุกเข่า ถึงฝนจะตกก็จะต้องคุกเข่าต่อไป ถึงจะแสดงความจริงใจของพวกเราได้ หลิวซื่อยกมือขึ้นแล้วตะโกนว่า ใต้เท้าท่านนี้ท่านช่วยทูลรายงานไปยังตำหนักการเฉียนให้สักหน่อยได้หรือไม่เจ้าคะบอกว่าเย่ฮูหยินต้องการเข้าเฝ้า องครักษ์ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับจวนตระกูลเย่มาก่อนหน้านี้แล้วซ้ำยังทำให้ฮ่องเต้ต้องเดือดร้อนเขียนราชโองการสำนึกผิดอีก แสดงให้เห็นว่าไม่มีทางแก้ไขสถานการณ์ได้ หากยามนี้เห็นแก่หน้าของพวกเขา ไม่เพียงไม่ใช่เรื่องดีแล้วไม่แน่ว่าอาจจะเป็นการหาเรื่องใส่ตัวก็เป็นได้ ด้วยเหตุนี้จึงทำเป็นหูหนวกตาบอดไม่สนใจ หลิวซื่อตะโกนแล้วตะโกนอีก คุกเข่าแล้วคุกเข่าอีก สุดท้ายก็เสียแรงเปล่า อดไม่ได้ ฟุบหน้าลงกับพื้น ร่ำไห้อย่างขมขื่น คนอื่นๆก็พลอยร่ำไห้ตามไปด้วย ซ้ำยังมีเด็กอีกหลายคนที่ยังไม่รู้ความ หันซ้ายแลขวาเม้มปาก แล้วจู่ๆก็อ้าปากร่ำไห้โฮแสบแก้วหูทะลุผ่านม่านฝน ดังไปถึงท้องฟ้า องครักษ์ถูกเสียงหนวกหูทำให้ร้อนใจและโมโห หยิบอาวุธแล้วเข้าไปตวาดว่า ตะโกนโหวกเวกอะไรกัน หากว่าไปรบกวนผู้สูงศักดิ์เข้าจะทำอย่างไร แม้แต่ฮ่องเต้ก็ต้องทรงเดือดร้อน เขียนราชโองการสำนึกผิดเพราะพวกเจ้า พวกเจ้ายังมีหน้ามาขอพระราชทานอภัยโทษอีก ฝันไปเถิด หรือหน้าตาของพวกเจ้าสำคัญกว่าของฮ่องเต้ ใต้เท้าท่านนี้ได้โปรดถ่ายทอดคำพูดไปทูลเย่เจียวอีด้วยเถิดเจ้าค่ะ สิ่งนี้มอบให้ท่านท่านรับเอาไว้เถิด พอถูกยึดทรัพย์สินหลิวซื่อจึงไม่มีเงินติดตัวแม้แต่น้อย ทำได้เพียงเอาปิ่นทองที่เสียบอยู่บนศีรษะมาติดสินบน ดวงตาขององครักษ์ทอประกายเล็กน้อย ในใจคิดว่าก็แค่ถ่ายทอดถ้อยคำเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องไปด้วยตนเอง เพียงสั่งขันทีผู้น้อยสักคนที่เพิ่งกลับวังมา ให้เขาวิ่งไปบอกก็ใช้ได้แล้ว หากเบื้องบนจะลงทันก็ยังมีขันทีผู้น้อย เป็นผู้แบกรับแทน นับว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ ดังนั้นจึงยกแขนเสื้อขึ้น ห้านิ้วกำเอาไว้ เตรียมจะเก็บของ ตอนนั้นเองมีรถม้างดงามหรูหราไม่ธรรมดาคันหนึ่งแล่นตรงมา ผ่านไปครู่หนึ่งก็มาถึงหน้าประตูวัง องครักษ์รีบปัดปิงทองออก แล้วเข้าไปตรวจสอบและซักถามทันที กลับเห็นมือข้างหนึ่งที่มีข้อต่อกระดูกอย่างชัดเจน ยื่นออกมาจากม่านรถมา แล้วระหว่างนิ้วมือมีป้ายคำสั่งแผ่นหนึ่ง มังกรสีทองห้าเล็บบินว่อน อยู่ในเมฆาล้อมรอบด้วยหยกสีเลือด ดูน่าเกรงขามและทำให้คนขวัญหนีดีฝ่อข้าน้อยคารวะเจิ้นซีโฮ องครักษ์รีบคุกเข่าคารวะ ขณะกวาดตามองไปรอบๆ ก็ถึงกับหวาดผวา เพราะคนที่นั่งข้างๆเจิ้นซีโหไม่ใช่ใครอื่น เป็นฮ่องเต้อย่างไม่ต้องสงสัย พระองค์กำลังใช้ผ้าเช็ดหน้าสีขาวผืนหนึ่งเช็ดหน้า สาบเสื้อและข้อมือ เพราะคราบเลือดกระเด็นเปอะเปื้อนทั่วร่างกาย จึงทำให้มีกลิ่นคาวอบอวนภายในรถม้า เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ฮ่องเต้ของพวกเราไปสอบสวนเย่เฉียนยงมาไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้ร่างกายเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดนะคะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าไม่รู้ว่าไปรู้เรื่องรู้ราวอะไรในอดีตมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราตามไปสืบกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ